สวัสดีครับ ก็กลับมาที่ช่องปลื้ม แฟมมิลี่แก๊งค์กันอีกแล้วนะครับ ตามสัญญาที่ผมได้วางไว้ให้ในวันเสาร์ก่อนนะครับ ว่าผมจะมาทำคลิป Vehicle Legend ที่โหวตกันไว้นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ต่อจาก EP ก่อนเลย นี่มีรถ2คันแล้วก็เครื่องบินอีก1ลำครับ อันนี้ขายทิ้งไปเยอะมากแล้ว โอ้โหหัวโผล่เลย ไม่เป็นไรเถอะ ไปแข่งกันเถอะ เอาอันไหนดี เอา อันนี้แล้วกันไฮเวย์ เสียงดังมาก เร่งเครื่องรอเลยครับ ไปแล้วครับ อะไรโอ้ 38.33 วิ ไปกันต่อ แต่งรถต่อดีไหมเนี่ย ไปแต่งรถต่อดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนชน สี แต่งสีอะไรดีนะ ดำ โอ้ ดำเกินไป ทอง สีขาวเหมือนเดิมเลยแหละ จริงด้วย ไม่เปลี่ยนเลยดีกว่า เอาเหมือนเดิมนี่แหละ ครับก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป เล่น Vehicle Legend ตอน EP 3 นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกคน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนได้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับ